หนึ่งสองสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพวกเรานะคะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สาขาการจัดการโรงแรมและธุรกิจที่พักนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป 3 วัน 2 คืน ในรายวิชา
Creative Tourism นะคะสำหรับวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ไปเลยบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะศาลายานะคะ location แรกจะเป็น Starry Art Lover นะคะ จะเป็นคาเฟ่แนวศิลปะ art สำหรับคนที่ชอบงาน art งานศิลป์นะคะ โดยภายในคาเฟ่จะมีศิลปะที่โด่งดังมากมายเลยให้เราได้ชมแล้วก็ได้ลองเวิร์กช็อปกันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับโซนนี้จะเป็นโซนชั้น 2 ของคาเฟ่ Starry Art Lover นะคะ ส่วนชั้น 2 จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เราได้ทำมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น วาดภาพนะคะ จะเป็นเฟรมภาพมีหลากหลายขนาดเลยค่ะ เราสามารถเลือกชมได้ไม่ว่าจะเป็น เฟรมใหญ่ เฟรมเล็กเราก็สามารถเลือกชมได้เลยค่ะ เลือกวาดว่าเราสามารถ create สร้างสรรค์ได้เลยว่าเราอยากจะทำอะไร เราก็จะมีเป็นหมวกค่ะ แล้วก็กระเป๋า แล้วก็สำหรับใครที่ชอบเฟรมไม่ใหญ่มาก เฟรมเล็กๆ ก็สามารถเลือกทำได้ค่ะ น่ารักมาก นอกจากเฟรมเล็กแล้วยังมีกระจกนะคะ กระจกให้เรา create สร้างสรรค์วาดภาพตามใจชอบเราเลยค่ะ ก็จะมีอย่างอื่นมากมายตามในคลิปเลยค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำเวิร์กช็อปนะครับผม และนี่ก็จะเป็นแบบที่โซนที่เขาสามารถ นั่งทำเวิร์กช็อปต่างๆ ที่เมื่อกี้ที่พี่พูดได้นะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นแบบรูปภาพ แล้วก็ในนี้ยังจะมีหนังสือการ์ตูนนะครับผม ตามผนังที่เขาได้จัดเตรียมไว้ให้สามารถนั่งอ่านได้เลยนะครับสำหรับคนที่มาทำเวิร์กช็อปนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศต่างๆ ก็ คนก็ค่อนข้างที่จะมาเยอะกันพอสมควรเลยครับ และนี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของห้องนี้นะครับผมคือ รูปฝาผนังครับผม แล้วในห้องนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้ครับนี่เป็นแบบจิตรกรที่ของคาเฟ่ที่เขา ทำเอาไว้ สามารถ มาถ่ายรูปได้แต่ห้องนี้ก็ถ้าปิดประตูก็จะเก็บเสียง อันนี้เป็นรูปภาพที่เขาวาดนะครับ
เกียรติเหมือนกัน อันนี้จะเป็นระบาย ในตัวของพับเพจจะเป็นหุ่น กระดาษเชิดอย่างนี้ครับใช่ครับผมจะเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติเหมือนกันอย่างที่บอกเลยว่าอันนี้จะเน้นในเรื่องของแบบของไทยๆนิดนึงใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นในฝั่งนี้จะเป็นงาน เซรามิกแล้วก็จะเป็นงานปั้นครับส่วนใหญ่จะเป็นการ มีทั้งเซรามิกที่เราเนี่ยทำสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็จะมีการ
ค่ะ
paint งานระบาย แล้วก็จะมีงานปั้น ปั้นอาจจะมีสองแบบจะเป็นปั้น ดินแฟนตาซีอย่างเงี้ยจะเป็นดินดอกจากเกาหลี
อืม
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเห็นในการปั้นแบบแล้วแต่ตามใจชอบเลยแต่อันนี้จะเป็นปั้นดินที่เป็น แจกันดินโพลิเมอร์จะเป็นแจกันแบบแนวแบบบ้านเชียงอะไรอย่างเงี้ยจะใช้ได้แบบนั้นแบบนั้น
อ่า
ใช่ ใช่แต่ถ้าในส่วนนี้จะเป็นตัวเซรามิกที่สำเร็จรูปแล้วแต่ว่าเราจะมีส่วนที่
ค่ะ
ปั้นขึ้นมือเองเลยนะครับจะมีสองแบบก็จะมีงานปั้นที่แบบ ปั้นด้วยมือรวมไปถึงใช้เครื่องอะไร
อืม
ใช่ครับ แล้วก็คือการเวิร์กช็อปก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มาผสมสูตรที่อย่างที่บอกผสม กาวผสมอะไรพวกนี้สูตรเราก็ได้มาลงตัวของแม่พิมพ์พอในส่วนของแม่พิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นตัวของ แบบนี้เป็นลวดลายต่างๆใช่ครับผมใช่แล้วก็เอามาเราก็จะเอามาลงในตัวของประเก็นแบบนี้ เราก็มาตัดเป็นตามลวดลายต่างๆพอเราได้ลวดลายเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอาตัวที่เป็นหมักบดที่เรากบลายไว้ของแม่พิมพ์เนี่ยเอามาประกอบกัน ใช่ก็มีแบบประกอบกันลวดลายแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบลวดลายแบบไหน
อืม อ่า
แต่เอามาประกอบกันอันนี้ก็เป็นตัวของตะเกียงที่ผมบอกนี้ ใช่เราประกอบ เสร็จปุ๊บแล้วก็ เอามาแบบมาลงสีลงอะไรอย่างนี้ลงมาปิดทองอะไรอย่างนี้จะได้แบบนี้
ค่ะ อืม สามารถออกงานได้เลย
ทุกคนนะครับก็คือเป็นศีรษะลิงนะครับจะมีทั้งหมด2รูปแบบจะเป็นศีรษะหัวโล้นกับลิงที่มียอด ก็ถ้าเกิดเป็นลิงที่หัวโล้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเอกก็คือหนุมานนะครับซึ่งเป็นทหารเอกของพระรามที่เป็นเจ้านายของเขานะครับส่วนลิงยอดจะเป็นสุขีก็จะสุขีพาลีอะไรพวกนี้นะครับส่วนต่อไป ตรงนี้จะเป็นหัวยักษ์หัวยักษ์ก็จะมีทั้งหมด2รูปแบบครับเป็นปากพญาตาโทงกับปากขบตาจระเข้ อย่างนี้ก็จะเป็นปากพญาตาโทงชื่อจะเป็นพวกทศกัณฐ์อะไรพวกนี้ นะครับส่วนนี้อันนี้คือ ปากขบตาจระเข้ก็จะเป็นทุกเทพอันนี้ก็จะแตกต่างกันตรงหน้า
อืม
กับปาก ส่วนตรงนี้ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิธีการทำโขน กระบวนการต่างๆก่อนที่จะเป็นศีรษะพวกนี้ที่เราเป็นกันนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ทำเป็นหุ่นก่อน นะครับหุ่นเสร็จปุ๊บเราก็จะเอากระดาษ เป็นกระดาษ ผักตบชวาก็ได้หรือเป็นกระดาษกระสอบทรายก็ได้แต่ต้องล้างสะอาดก่อน
ค่ะ อ๋อ อืม
นะครับ แล้วก็เอามาแปะลงบนหุ่น
ค่ะ
พอแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการ กรีดด้านหลังออกมาครับแล้วก็ทำการเย็บให้เข้ากับรูปแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
นะครับ สังเกตว่าพอทำเสร็จเนี่ยยังไม่มีตาไม่มีปาก
อืมอืม
นะครับ เราก็จะมาทำการตีลายประดับลายขึ้นมาโดยการวาดคิ้ววาดหัววาดจมูกอะไรนี้เข้าไป
ค่ะ
นะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะตีลายประดับลายขึ้นมา
ค่ะ
สังเกตว่าลายนะครับจะเป็นเม็ดเล็กๆต้องใช้เวลาทำนานมาก
อืม ละเอียดมาก
ใช่ครับ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะลงรัก
ค่ะ
แล้วก็ปิดทองทาสีอะไรพวกนี้ใช่ครับ
อืม สวยมาก
ส่วน ด้านหลังก็จะเป็นพวก
ที่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ18มงกุฎที่เป็น
อ๋อ
ทหารแล้วก็ กระบวนการต่างๆใช่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ นั่นแหละค่ะก็พี่ๆเขาแนะนำดีมากอยากให้ทุกคนได้ลองมาเชิญมาชมนะคะยิ่งในส่วนของตรงนี้ทำมาจากผักตบชวาใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นหัวโขน ที่ทำจากกระดาษ
อ๋อทำจากกระดาษอ๋อ สามารถนำกระดาษมารีไซเคิลได้สุดยอดมากเลยค่ะ ในส่วนต่อมาก็คือจะเป็นสปานะคะที่เราสามารถใช้ พักผ่อน relax ในยามที่เราเหนื่อยล้าได้นะคะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ข้างล่างนะคะจะเป็นการที่เราให้ได้ทำยาดมโดยตัวเองค่ะจะเป็นการเวิร์กช็อปยาดมค่ะแบบนี้เลยที่เราสามารถเลือกกลิ่นได้ค่ะว่าเราต้องการกลิ่นแบบไหน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของการแสดงนะคะการแสดงคือต้องจองเวลาเข้ามาค่ะจะมีรอบการแสดงดังนี้เลยค่ะบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองบ่ายสามหกโมงรอบการแสดง Theater Show จะเป็น4 โมงครึ่งนะคะต้องจองเข้ามาโดยตัวอย่างก็คือจะเป็นแบบนี้เลยละครหุ่นเงา ต่างๆ ต่อไปเรากำลังจะไปชมโซนอะไรคะ
เป็น
ธนู
เกี่ยวกับยิงธนูอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ ค่ะ
ปรุงพื้นที่ไปเรื่อยๆ ที่นี่ก็จะมีการปรับปรุงพื้นที่ตลอดแล้วก็เพิ่มเติม
ที่นี่มีสโลแกนไหมคะครบจบที่ศาลายา
ก็เป็น feel ประมาณ
ประมาณนี้
ใช่
นี่ก็จะเป็นโปรแกรม
เราจะมี Reset 4 Reset 4เนี่ยทำอยู่สองอย่างก็คือออนเซ็นกับไอบาร์ ดีท็อกก็จะทำซาวน่าแล้วก็ steam แต่ถ้าแนะนำเลยก็เป็น combo 4ไปเลยครับว่าเราได้ทำทุกอย่างไปเลยแล้วก็
combo ก็คือทำทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะมี step ในการทำให้ครับมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้ว่าควรทำอะไรก่อน
อันนี้เป็นออนเซ็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นไอบาร์นะครับเราก็จะทำบ่อที่อยู่ด้วยกันเลยครับก็จะมีสองห้องนะครับไปที่ห้อง
อืม อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างคะแม่
อุ่นมากแบบ
สบายมากแค่สัมผัสก็เข้าถึงความ
สามารถหลับได้
relax ได้เลยค่ะพอเสร็จจากแช่ออนเซ็นเสร็จนะคะก็จะเป็นไอซ์บาธค่ะ ไอซ์บาธจะช่วยในการ ลดการอักเสบของร่างกายค่ะเหมาะมากสำหรับ นักกีฬาหรือคนที่ใช้ร่างกายมากๆเลยนะคะส่วนตัวคือชอบออนเซ็นมากเลย ค่อนข้างที่จะเป็นไงคะแม่
อุ่นมากสบายมากอยากนอนมากตอนนี้รู้สึกแบบ
รู้สึกอยากแช่ออนเซ็นมาก่
ผ่อนคลายสุดๆใช
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่แป้งมากเลยนะคะที่พาหนูชมเรียกได้ว่าครบจบที่เดียวเลยที่เดอะศาลายานี้นะคะ
ใช่ ค่ะก็ถ้าเกิดว่า ก็ฝากไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะกินเที่ยวนะคะออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นกิจกรรม activity ต่างๆก็คือแนะนำที่เดอะศาลายามีครบทุกอย่างเลยค่ะใช่ไล่ตั้งแต่ โซนด้านหน้าที่เป็นคาเฟ่หรือจะเป็นร้านอาหารหลากหลายสัญชาติก็มีค่ะแล้วก็จะมีโซนที่เป็น ไทยโซนค่ะตอนนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเป็นความเป็นไทยนิดนึงแล้วก็ไล่มาด้านหลังก็จะเป็นพวกกิจกรรม ตอนนี้เราก็จะมียิงธนูนะคะ มีขับโกคาร์ทแล้วก็ในอนาคตก็จะมี zipline ด้วยค่ะ แล้วก็ในโซน Oasis Box ตรงนี้ก็จะมีสปานะคะ เป็นแบบว่าครบเลยทั้ง steam ซาวน่าแล้วก็ ออนเซ็นไอบาร์นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลย
สวัสดีครับวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างไปกันครับ
หมด
ตอนนี้พวกผมก็อยู่ที่ร้านอาหารในตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน สักครู่หนึ่ง
หัวตัวเลยดิวิวเป็นยังไง
วิวแถวนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นปลาในน้ำก็มีเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวให้ทิมมี่แพนไปที่แม่น้ำได้เลยครับ
ทำไมเขาถึงชื่อว่าตลาดน้ำดอนหวายคะ
ก็มันมีน้ำอ่ะแล้วมันคือมันเป็นดอนหวายก็คือเป็นอำเภอเขาไง เออมันเป็นวัดประจำอำเภอเขา
อ๋อหรือ10
หนึ่งหรือ เหลือ
อ๋อ10
10หรอ
อืม